อยากจะกรี๊ดดังๆตอนนี้เป็นเวลา 9 นาฬิกานะครับที่ผมโอ้ยถ้าบ้านผมไม่ได้อยู่แถวนี้ตายเอาจริงๆ คือแบบไม่ได้ไปต่อแน่นอนทุกคน สวัสดีครับ พบกับรายการสจ๊วตแขกรีวิววันนี้นะฮะเราอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ แล้วก็ไทยเวียตเจ็ทแอร์นะครับมาเปิดรับลูกเรือ base ที่เชียงใหม่นะครับผมก็ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะไปสอบแข่งขันวันพรุ่งนี้วันนี้เราก็เลยมาลองชุดกันสักหน่อยนะครับ นี่อันนี้คือชุดของเควินนะครับที่จะเตรียมไปพรุ่งนี้นะครับเป็นเสื้อขาวนะครับเขาให้ใส่แขนสั้นนะครับแล้วก็เนคไทนะครับผมแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยที่เควินอยากแนะนำก็คือนี่ครับน้ำหอมครับทุกคนน้ำหอมเป็นสิ่งสำคัญมากเวลาเราไปสมัครสจ๊วตแอร์เนาะเพราะว่ามันจะเสริมสร้างความมั่นใจให้กับแต่ละคนเลยนะครับผมแล้วก็น้ำหอมวันนี้ผมอยากนำเสนอก็คือเป็น KR Handsome Perfume นะครับอันนี้เป็นกลิ่นเรียกว่ากลิ่นสปอร์ตนะครับจะเป็นกลิ่นที่มีความหอมไม่แรงมากนะครับเหมาะกับผู้ชายสปอร์ตเท่ๆนะครับน่าค้นหาน่าหลงใหลจะหอมขนาดไหนนะฮะ โอ้อันนี้คือเป็นกลิ่นที่ไม่แรงเลยนะสำหรับเควินมันรู้ถึงความแบบน่าค้นหาจริงๆนะครับอันนี้ก็เหมาะเหมือนกันเวลาเราไปสมัครสจ๊วตแอร์ที่เราต้องการน้ำหอมที่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับจะออกแมนๆนะครับกลิ่นนี้นะครับส่วนอีกกลิ่นหนึ่งนะครับก็เป็นของ KR Handsome Perfume เหมือนกันนะครับกลิ่น Energy นะครับเขาบอกว่ากลิ่นนี้จะเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างละมุนขึ้นมานิดนึงนะครับจะหอมแบบผู้ชายแบบ ไหนฉีด หอมแบบเขาเรียกอะไรอ่ะแบบมีเสน่ห์แบบ luxury นิดนึงเลยครับอันนี้เควินชอบนะกลิ่นนี้เหมาะกับการฉีดไปสมัครสจ๊วตแอร์แล้วติดทนนานทั้งวันแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราจะลองฉีดกลิ่นนี้ไปเนาะแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าทั้งวันนั้นนะครับน้ำหอมยังอยู่กับเราอยู่หรือเปล่านะครับวันนี้นะฮะเควินอยู่เชียงใหม่นะครับแล้วก็ยังเป็นที่รู้กันนะครับว่าวันนี้ไทยเวียตเจ็ทแอร์นะครับมาเปิดที่เชียงใหม่นะครับผมไม่รู้ว่าเขาจะรับกี่คนเนาะก็เดี๋ยววันนี้ลองดูกันว่า จะมาเจอ ex-crew จากประเทศอะไรบ้างนะครับแล้วก็แต่ละคนนั้นจะมาจากสายอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยครับนี่คือเวลาประมาณ6 โมงนะฮะทุกคนแต่ว่ามีคนต่อแถวต่อคิวเรียบร้อยนะครับคนที่มารอบแรกน่าจะอยู่ประมาณ ตี 4 ตี 5นะครับผมสถานที่ที่เขามารับปีนี้นะครับที่เชียงใหม่ก็อยู่ที่ Central Port Plaza เนาะเชียงใหม่ฮอลล์นะครับตอนนี้ก็คือต่อแถวมาจนถึงข้างหลังแล้วนะครับ 7 โมงกว่านะครับ แต่ว่าแถวถึงข้างหลังนู่นแล้วครับทุกคน คือคนมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ยังต่อคิวกันอยู่เรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวประมาณ 8 โมงเขาก็น่าจะเปิดประตูแล้วก็ให้เดินเข้าไปนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเดินเข้าไปแล้วนะครับ stage แรกน่าจะเป็นการตรวจวัดส่วนสูงน้ำหนักเนาะ BMI ว่าเราผ่านหรือเปล่า แล้วก็น่าจะเป็นเรื่องของเอกสารนะครับ อยากจะกรี๊ดดังๆ ผมกลับมาแล้ว รีบบึ่งรถไปเอาพาสปอร์ตแล้วก็ใบทหารที่บ้านนะครับ ตอนนี้เราจะเข้าไปอีกรอบนึง ตอนนี้เป็นเวลา 9 นาฬิกานะครับเดี๋ยวผมขอเข้าไปสมัครอีกรอบนึงเดี๋ยวออกมารีวิวนะ โอ้ยถ้าบ้านผมไม่ได้อยู่แถวนี้ผมคงตายเอาจริง ๆ คือแบบ ไม่ได้ไปต่อแน่นอนทุกคน <laughs> โอเคไปก่อนละอะไรครับ เราก็สอบรอบแรกเสร็จไปเรียบร้อยนะครับขึ้น process นานมาก แล้วตอนนี้เรากำลังรอว่าเราจะได้เข้ารอบไปแสดงความสามารถพิเศษหรือเปล่านะครับผมทุกคนเตรียมชุดแบบจัดเต็มมามากคือตัดมาที่เราคือมันมีอย่างสักอย่างเจ้าโอเค เดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะว่าเราจะมีรายชื่ออยู่ก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็สรุปคือตุ๊บนะฮะทุกคนก็ <laughs> สำหรับการสมัครสายการบินไทยเวียตเจ็ทวันนี้นะครับ เราก็มีเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งพาสปอร์ตหายอะไรอย่างเงี้ยกลับไปเอาที่บ้านนู่นนี่นั่นเลยครับทั้งนี้ทั้งนั้นน้ำหอมที่เควินฉีดมาก็ยังดีอยู่นะ ก็หอมอยู่นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆที่ผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูผลว่าแบบเชียงใหม่ของไทยเวียตเจ็ทนั้นเขาจะรับกี่คน แล้วก็เขาจะมีลูกเรือประมาณกี่คนนะครับ เดี๋ยวรอติดตามนะครับบ๊ายบาย